อันตรายถ้าไม่ล้างลวกวุ้นเส้นสดก่อนปรุงอาหาร วุ้นเส้นสดมีสารเคมีที่จำเป็นต้องนำมาล้างด้วยน้ำประปา หรือลวกน้ำร้อนก่อนนำปรุงอาหาร หากร่างกายได้รับสารเคมีนั้นมากๆอาจทำให้หายใจติดขัด ปวดท้อง ท้องร่วง เวียนศีรษะ อาเจียนหมดสติ และอาจตายได้ในผู้ที่แพ้มากหรือเป็นหอบหืด Facebook Page เคมีฟิสิกส์ของสิ่งทอ อาหาร และของรอบตัว ระบุว่าวุ้นเส้นสดมักมีสารในกลุ่มซัลไฟต์วงเล็บเปิด sulfiting agent วงเล็บปิดที่ใช้เป็นวัตถุเจือปนอาหารวงเล็บเปิด food additive วงเล็บปิด เพื่อต้านการหืนและป้องกันการเกิดออกซิเดชันที่เป็นสาเหตุทำให้อาหารเน่าเสีย โดยที่สารกลุ่มซัลไฟต์ที่ใช้เป็นวัตถุเจือปนอาหารก็ได้แก่ แคลเซียมไฮโดรเจนซัลเฟต โพแทสเซียมบิซัลเฟต โพแทสเซียมเมแทบิซัลเฟต โพแทสเซียมซัลไฟต์ โซเดียมไฮโดรเจนซัลเฟต โซเดียมเมแทบิซัลเฟต โซเดียมซัลไฟต์หรืออาจจะใช้ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์วงเล็บเปิดซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือโซวงเล็บปิดโดยตรง สารกลุ่มนี้จะมีเอกลักษณ์คือ เมื่อโดนความชื้นหรือน้ำร้อนหรือมีสภาวะที่เป็นกรดจะส่งกลิ่นเหม็นฉุนเฉียววงเล็บเปิด pungent odor วงเล็บปิดของก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ออกมา อันตรายจากสารกลุ่มซัลไฟต์ในวุ้นเส้นสด แม้ว่าสารในกลุ่มซัลไฟต์นี้จะค่อนข้างปลอดภัยในการใช้กับอาหาร แต่อาจอันตรายต่อร่างกาย ตามข้อมูลพบว่าพิษของก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในปริมาณ 8 ppm วงเล็บเปิดส่วนในล้านส่วนวงเล็บปิด จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองของระบบหายใจ และในปริมาณ 20 ppm จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองตา เป็นสารก่อภูมิแพ้วงเล็บเปิด food allergen วงเล็บปิด ถ้ารับประทานเข้าไปไม่มากร่างกายก็สามารถขับออกทางปัสสาวะได้ แต่ถ้ามีมากเกินไปจะมีผลไปลดประสิทธิภาพการใช้โปรตีนและไขมันในร่างกายของคนเราและมีฤทธิ์ทำลายวิตามิน B1 ด้วย โดยถ้าก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์สะสมในร่างกายมากๆอาจทำให้หายใจติดขัด ปวดท้อง ท้องร่วง เวียนศีรษะ อาเจียนหมดสติ และอาจตายได้ในผู้ที่แพ้มากหรือเป็นหอบหืด สารในกลุ่มซัลไฟต์มีพิษและเป็นสารก่อภูมิแพ้วงเล็บเปิด food allergen วงเล็บปิดจากพระราชบัญญัติอาหารของกระทรวงสาธารณสุข ได้กำหนดการใช้เกลือซัลไฟต์เกลือไบซัลไฟต์ของโซเดียมและโพแทสเซียมเป็นอาหารควบคุมเฉพาะ ต้องมีคุณภาพเป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข วงเล็บเปิดฉบับที่ 2581 วงเล็บปิดพุทธศักราช 2559 เรื่องวัตถุเจือปนอาหาร วงเล็บเปิดฉบับที่ 4 วงเล็บปิดและได้กำหนดปริมาณการใช้ของสารดังกล่าวในอาหารบางชนิดได้แก่น้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าววุ้นเส้นเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวแอพริกทอดแห้งลูกเกดกุ้งเยื่อแข็งเนื้อกุ้งดิบและอื่นๆองค์การอนามัยโลกกำหนดค่าความปลอดภัยไว้คือปริมาณที่ได้รับต้องไม่เกิน 0.7 มิลลิกรัมทับคนทับวันกินวุ้นเส้นสดอย่างไรให้ปลอดภัยการกำจัดสารเคมีอย่างสารในกลุ่มซัลไฟต์ง่ายมากๆเพียงนำไปล้างในน้ำประปาที่มีองค์ประกอบของสารประกอบคลอรีนเนื่องจากว่าเกิดปฏิกิริยารีอกที่ทำลายล้างกันเองหรือนำไปลวกทิ้งในน้ำเดือดก่อนนำมาปรุงอาหารเพียงเท่านี้ก็สามารถกำจัดสารเคมีตกค้างจากวุ้นเส้นสดได้ง่ายๆสามารถปรุงอาหารต่อได้อย่างปลอดภัยครั้งหน้าก่อนรับประทานอาหารที่ปรุงด้วยวุ้นเส้นสดอย่าลืมล้างในน้ำประปาหรือลวกทิ้งด้วยน้ำเดือดก่อนปรุงอาหารทุกครั้งอย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าวุ้นเส้นสดอันตรายกว่าวุ้นเส้นอบแห้งเพราะถ้าล้างหรือลวกทิ้งอย่างถูกวิธีก็สามารถรับประทานได้อย่างไม่มีปัญหานอกจากนี้การล้างวุ้นเส้นสดในน้ำประปาให้ผลดีกว่าการล้างในน้ำธรรมดาเนื่องจากว่ามีคลอรีนที่สามารถออกซิไดซัลไฟต์ให้เป็นซัลเฟตได้ดีอีกทั้งยังเป็นการเจือจางความเข้มข้นได้ดีด้วยขอขอบคุณข้อมูลโคลอนเฟซบุ๊กเพจเคมีฟิสิกส์ของสิ่งทออาหารและของรอบตัวภาพโคลอนอีท็อก